สวัสดีครับ ขอพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับคนชอบตกปลา channel นะครับ วันนี้ก็ พามาเยือนหมายคลองเหมือนเดิมนะครับ พามาซ้ำนะครับ ซ้ำหมายเด็ดเลย จาก EP ที่แล้วตรงนี้ก็ได้กาดำใหญ่ไปตัวนะครับ แล้วก็ปลากระมังเข้ากินตอน5 โมงนะโอ้โหหูดับเลย วันนี้ก็เลยมาซ้ำนะครับ มาสายหน่อยนะครับ วันนี้ตอนมาถึงนี่ก็3 โมงพอดีเลยครับนี่ตอนนี้3 โมงกว่าๆแล้วครับ มีเวลานิดหน่อยนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าวันนี้กับเวลาอันน้อยนิดจะได้สักกี่แต้มกี่ตัวนะครับ จะมีปลาใหญ่เข้ากินไหมนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมนะครับ ขอเวลาแป๊บครับ มาดูเม็ดแรกครับ เม็ดแรกครับ โอ้โห3 โมงครึ่งฝ่าเกือบ4 โมงเลย พอจะเริ่มเม็ดแรกได้เกือบ4 โมงเลย ไม่ได้ตั้งโต๊ะนะครับ กินเลยครับ โอ้โหไม่โดนวันนี้ไม่ได้ตั้งโต๊ะนะครับ มาเย็นขนาดนี้ต้องใส่สึนามิคงไม่มานะครับ วันนี้ ไม่รู้สึนามิจะมาไหม เย็นแล้วครับ ไม่น่าจะมาครับดูแล้ว เอาละเอาละจึกไหมจึกจึกจึก จึก โอ้โหถอนหน้าโดนไม่โดนปลาอะไรครับนี่ สองทีแล้วถอนไม่โดน ปลาอะไรครับพาลอยครับพาลอยโดนแน่โดนแล้วครับปลาอะไรไม่รู้แรดโตครับนี่อุ้ยหลุดเลย โอ้ติดนี่เลยครับหลุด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 โอ้ยเซ็งเลย เสียดายเลยครับนายแรดครับเกาะไม่ดีครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ฮะ ลงกินทุกเม็ดกินทุกเม็ดนะครับนี่ครับตัวแรกก็ใส่กระชังผิดตัวสองก็หลุดครับโอ้ยเอาละแววออกแววออก ครับโอ้โหละงมครับวันนี้ครับช่วงเย็นนะครับ มาเย็นนะครับ นกขวักก็ดีนะครับ โอ้โหลั่นเลยครับ นกขวัก นกขวักก็ลั่นนะครับ นกเขาก็เพราะนะครับ โอ้โห ไม่รู้จะฟังอันไหนดี เอาละครับไอ้แรดอีกแล้วครับ แบบนี้ ดูจากการกินน่าใช่นะครับ ถ้าการกินของเขามันต้องโดนแล้วทำไมไม่โดน กินเหมือนไอ้แรดครับดูแล้ว ไอ้แรดแน่นอนดูแล้วเหมือนไอ้แรดเลยแรดเปล่าไม่ใช่แรดครับนี่ครับโอ้โหโอ้โห ตัวนี้นี่เองโอ้โห กว่าจะเจอตัวโอ้ยตัวที่สอง ตัวที่สองก็ยังเป็นไอ้แห่อีกโอ้ยพี่แห่ โอ้โหได้ตัวนี้ครับ ก็ยังเป็นกระแหนะครับโอ้โหรอสักนานเลยตัวที่สองก็มานะครับ เอา นึกว่าไอ้แรดนะครับกินเหมือนไอ้แรดนะครับโอ้โหเอา กินไหมกินไหมกินครับกินครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ปืด ปืด โดนครับถอนครับถอนโดนครับปลาอะไร โอ้โดนเลยครับถอนแล้วครับโอ้โหหมอครับ กลืนเลยครับตัวนี้ โอ้ยกลืนเลยครับ แต้มที่สามมานะครับเป็นไอ้หมอนะครับนี่ครับ สวยๆเลย กลืนเลย สถานการณ์ไม่ค่อยดีอีกแล้ว5 โมงแล้วครับ 4:40 ฝ่าหึ่มหึ่มเข้ามาใกล้ๆอีกแล้วโอ้ยเบื่อเลย ยังไม่ทันได้คลิปเลยครับ ปลามันจะเข้ากินมันมาอีกแล้วไปครับโดนครับโดนครับปลาอะไรปลาอะไรนี่ครับหมออุ้ยหลุดโอ้โห หมอใหญ่ๆอย่างนั้นเลยครับโอ้โหเสียดายนะโอ้ย โอ้ยอะไร มันไม่ใช่วัดผิดจังหวะหมดแล้วสับสนครับระแวง โอ้ยระแวงระแวงครับฝนก็กลัวครับอึมห้ำอึมห้ำ อะไรก็ไม่รู้ เพี้ยนหมดแล้วครับ เวลาก็มีน้อยนะครับ ฟ้าก็หึมหึมนะครับ ลังเลลังเลนะครับมาถึงได้ไม่นานนะครับโอ้ย เอาไงดี ปลามันเข้าแล้วครับลงเป็นกินลงเป็นกินเลยเนี่ย วัดอย่างเดียว โดนครับถอนโดนงี้ครับปลาอะไรปลาอะไรนี่เองโอ้โห ตะเพียนครับกินยากๆกินเย็นโอ้โหวัดยากๆครับ โอ้โหเอา โอ้โห สับสนวุ่นวายนะครับ เอานั่นนะมันมาหึ่มๆเนี่ยทำให้ประสาทเสียครับนี่ครับ โอ้โห โดนครับแบบนี้โดนครับเอาปลาอะไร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 เอาวิ่งกันดูไปปลาอะไรโอ้ย ปลาสร้อยก็มาครับปลาสร้อยครับปลาสร้อย เอา มาแล้วครับนี่ครับ โอ้โห โดนครับโดนครับเอาปลาอะไรโดนครับโดนครับโดนครับปลาอะไรปลาอะไร นี่ครับนี่ครับเอา กินวุ่นวายแล้วครับ ไอ้แยง ไอ้แยงแยงครับแยงก็มาครับนี่ครับ เจ๊แยงก็มาแล้วเอา โอ้ยอย่าโดนมือนะจ๊ะเอา สวยเลย กินกินกันไปครับกินกินกันไป ปลาอะไรกินเลยโดนอีกแล้วครับนนครับลงไปกินเลยลงไปกินเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยปลาอะไรปลาอะไร นี่ฮะ โอ้โหตะเพียนหางแดงครับ นี่ฮะช่วงนี้ครับ มันจะกินหูดับไปแล้วครับแต่จะหมดเวลาอีกแล้วโอ้ยเซ็งเซ็งเซ็ง โอ้ยเวลามีน้อยครับ ช่วงนี้ครับ ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจนะครับเสียว โอ้ เซ็งเลยนะ จะมาตรงเราไหมเนาะถ้าไม่มาก็ยังพอได้เล่นอยู่ครับนี่ครับนี่ครับเอาแล้วครับเอาแล้วโดนแล้วครับโอ้ยโอ้โหกับโดนครับ เสียดายเสียดาย เฮ้ยตกมาแน่นอนครับไม่รอด ทำยังไง เย็นลงเย็นลง คงต้องเลิกอีกแล้ว โอ้5 โมงพอดีแล้วครับเหมือนวันนั้นอีกแล้ว มาถึง3 โมงครึ่งตั้งเสร็จ4 โมง ตกได้หน่อยเดียวพอปลาจะเข้าเอาอีกแล้ว โดนแล้ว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 นี่ครับโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วสวยๆเลยสวยๆเลยปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรนั่นน่ะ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  มาแล้วครับสวยๆเลย โอ้ยตัวสวยครับ ลมมาเหมือนเดิมครับ นี่ครับอย่างงามเลยลมก็มาสงสัยต้องหยุดก่อนครับ เม็ดนี้เก็บก่อนครับอีกเม็ดนึงเอา กินไหมกินไหม กินดีครับน่าโดนครับแต่มันก็ไม่โดน โดนครับโดนครับจึ๊กจึ๊กจึ๊กโดนครับโดนครับปลาอะไรอะไรโดนครับโดนครับโอ้ยมาแล้วมาแล้วปลาอะไร โดนครับนะครับโอ้ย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 วิ่งดีครับโอ้โหสวยงามเลย นี่ครับนี่ครับ เจมังมาแล้วครับเจมัง ย้อนแสงเลยครับ5 โมงแล้วครับตอนนี้ อันตรายครับพายุฤดูร้อนนะครับ ตกมั่งไม่ตกมั่งเวลาก็มีน้อยนะครับกลัวนะครับโอ้โห น่าจะห่างไปแล้วครับตอนนี้ โอเค ทีนึง โอ้ย กินลีลาครับไม่รู้ปลาอะไรกินแบบนี้โอ้ยไปไม่เป็นเหมือนกันครับ โอ้ยปลาอะไรกินแบบนี้ ปลากระดีหรือไง โอ้ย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  ดูปลารวมนะครับปลารวมนะครับชั่วโมงกว่าครับ โอ้ยชั่วโมงกันนิดหน่อยนะครับโอ้ยฝนก็ไล่นะครับ นี่ครับนี่ครับ โอ้โหชั่วโมงกว่าพอได้ตัวนะครับ นี่ครับนี่ครับโอ้โหพอได้ตัวเลย ชั่วโมงกว่าเองนะครับนี่สวยเลยครับ มาถึงตอนนี้ก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับฝนมานะครับโอ้โหฝนฟ้าแรงนะครับโอ้โหเสียดายทุกครั้งเลยครับมาหมายนี้นะครับ แต่ต้องมีล้างตาครั้งต่อไปครับ ก็ได้ไม่กี่ตัวนะครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ หมายนี้มีล้างตาครับเดี๋ยวจะจัดสักทีครับ หมายหน้าผานะครับ แวะชมหมายหน้าผานะครับนี่ครับหมายหน้าผานะครับงามๆเลย
Ice in my veins, I've been driving this train.
นี่ครับหน้าผานะครับนี่ เรียกหน้าผาเลย
Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change.